ครับสวัสดีพี่น้องครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาคั่วหนูนานะครับผมเดี๋ยวมาคั่วหนูนา ติดกับเมื่อเช้าเนาะ เดี๋ยวจัดการคั่วเลยครับ นี่ครับ หนูนาที่ได้มาครับผม หม้อเดือดก็สิประมาณนี้ครับผมโอ้ยมันขนาดครับหนูตัวนี้ เต็มหม้ออันยัดครับพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนกันนะพี่น้อง เป็นจังไดนะครับผม ซิมก่อนใส่ผักครับผมซิมแล้วจังใส่เนาะผักต้นหอมผักชี อ่าพอดีครับพี่น้อง แซ่บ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 ถึงใจเลยครับผม ใส่หัวผักก่อนครับ ใส่ส่วนหัวของต้นหอมก่อน แป๊บหนึ่งครับผมให้สุก แล้วจังสีใส่ใบครับผมใบของต้นหอมผักชีครับผม ใส่เลยครับต้นหอมผักชีครับบัดนี้ปิดท้ายเลย บิดเอาครับบ่ได้ตัดเลย บิดใส่ครับ มันจังหอมเนาะ อ่าบิดใส่แล้วปิดแก๊สเลยครับบัดนี้ ปิดแก๊สทันทีแล้วค่อยคนครับ มันจะสุกพอหอมครับผม สิไปเอาจนพักเหลืองนี่มันบ่ได้เป็นเรื่องเลยครับพี่น้องมัน หมดความหอมครับ แกงคั่วหนูพุกครับผม คั่วหนูนาหนูพุกใหญ่สุดยอดครับพี่น้อง ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ จัดเลยทื่นลงครับ ขาดแต่ลูกโดด ฝนดีโพด ต้นมะพริกก็ได้หากเพื่อให้ตายทำครับพี่น้อง หาลูกโดดว่าได้ อืม ผมอำลำ เพราะว่าผมใส่ใส่อ่อนน้ำหอม สุดยอดเลย อ่ะ จำนั่นแหละครับ อัน สูตรขัวหนูผู้ไทยของผมครับผม หนูพุกหนูนานี่แหละครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ